ขนมจีนพี่น้อง มีเม็ดกระถินพร้อม แต่จะซื้อไปอยู่ลูกชายก็มักกิน จ้ะ มีน้ำยาพร้อมกำลังเทใส่หม้อร้อนๆเลย อืม นะ มาตลาด แวะตลาดหาซื้อลูกชิ้นแหน่นู่นนี่นั่นแหน่พี่น้อง นะ นะคะก็จะประมาณนี้เนาะ มาเดินตลาดนัด เอ้ย ตลาด ไม่ใช่ตลาดนัดโทษที ก็จะมีจังซี่แหละค่ะเนาะ ก็ให้เราเลือกซื้อเนาะ อันนี้คือที่ตลาดเนาะ ตลาดสด นี่ก็ไก่ย่างช่วงเช้าพี่น้อง ไม้ละสิบบาทสิบบาทนะทานหอม
จ้าไม่ใหญ่มันเบิดแล้วเหลือแต่ไม่น้อย
กินน้องท้องกันพี่น้อง อันนี้ก็เป็นประเภททอดไก่ทอดเนาะค่ะเนาะ น่าทานนะ หนังไก่กรอบๆ น้ำยาปลาหอมมากเลยพี่น้อง หอมหอม รอน้ำยากะทิอยู่เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ มาแล้วน้ำยากะทิเพิ่นพี่น้อง ออกใหม่ๆ อายหวนๆ หอมมากเลยอ่ะ หอมถึงเครื่องเลย นะ จะเอาแบบทั้งปลาทั้งกะทิพี่น้อง โอ้โห หอมมากเลย ตอนแรกว่าจะไปทำเองแหละ แต่คงไม่มีเวลาเนาะ ซื้อดีกว่านะ เจ้านี้ก็อร่อยค่ะพี่น้อง เออ หอมหวนๆเลย เต็มหม้อเลย เพิ่งลงมาใหม่ๆ หอมห่วยๆ ซื้อน้ำเพิ่นประจำอยู่เรื่อยๆอะ ถ้าอยากกิน แต่ว่ากินบ่อยไม่ได้ คนชอบใจเราอ้วนเร็ว <laughs> เอา เอา เอาทั้งสองอย่างค่ะ ทั้งกะทิทั้งปลา อย่างละถุง กล้วยทอดนะ โอ้ย สะเดาออกแล้วพี่น้อง กำละสิบบาท
จำไม่
มันมันบ่เนี่ย
ขมจ้ะแต่ขมบ่หลาย
อ๋อคมแต่ก็บ่หลายเนาะ
แซ่บ
สะเดาออกแล้วเนาะ ปลายฝนต้นหนาว
ยี่สิบบาทจ้ะ
เจ้ากล้วยหวีนี่น้ำพี่น้องเพื่อไปเฮ็ดขนมหวานให้ลูกชายเนาะ นี่ก็แวะซื้อตลอดนะคะ ผักตรงนี้สามอย่าง ถุงละสิบนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้โบแมนเด้อใหญ่อันนี้เพิ่นบ่ขายได้ถุงละสิบ <laughs> กำลังจะจัดเนาะกำลังจัดใส่ถุง นี่ค่ะ ถุงแบบนี้ค่ะ ถุงละสิบแต่เอารวมกันได้สามอย่างยี่สิบโอ้ยหมากลิ้นฟ้ากันนี้ นะเนี่ยค่ะย้าไปฮอดพุ่น มีทุกวันนะอืมนี่นะ เยอะ หลากหลายตามฤดูกาลเนาะผัก สามอย่างยี่สิบนี่ค่ะ จะแวะซื้อกับเราประจำเนาะค่ะพี่น้อง โอ้เบิ่งมะกอนี่ เนี่ยค่ะ คือมิกผสมได้สามอย่างยี่สิบถ้าซื้ออย่างเดียวก็สิบบาทสองอย่างก็ยี่สิบถ้าเข้าสามถุงก็ ยี่สิบกว่าสั่นเออนี่แหละค่ะ จะซื้ออยู่ประจำเลย ตรงนี้ก็คือตรงหน้าอันโรงงานไก่เนาะ นี่ค่ะ จะแวะซื้อประจำเลยตรงนี้นะ มีหลากหลายให้เลือกผักตามฤดูกาลเนาะพี่น้อง มะเขือสดๆพี่น้องเอ้ย ซื้อโลหนึ่งโลยี่สิบบาท ที่ไฮไลท์ก็คือนี่สะเดาค่ะ นะสะเดาหนานี่พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้สะเดาพี่น้อง มา จ่ายตลาดมาแล้วไปถึงโลตัสไปนั่นนี่แต่ว่าพวกเนื้อหมูเนื้อนั่นก็เอาเข้าตู้แล้วพี่น้อง แต่ว่าณตอนนี้ก็คือให้เห็นนี่ค่ะ นี่ สะเดาหนานี่พี่น้องเอ้ย นะ สะเดาเนาะ แล้วก็ได้มะเขือสดๆเลยพี่น้องอ่อนๆอวบๆเลยอะ แล้วนี่อีกมะม่วงพี่น้อง นะ สามลูกนี้สดๆใหม่ๆโอ้พี่น้อง แบบอมเปรี้ยวอมหวานเนาะ นี่แหละค่ะขนมจีนน้ำยาก็ซื้อมาแต่จะเทศเพิ่มอยู่พี่น้อง แล้วนี่คือแบบเนี้ยค่ะสามอย่างยี่สิบบาทนะคะตามที่อ่าแวะซื้อนะคะ อันนี้ชิ้นปลาเนาะแม่ค่ะเห็นว่าเออมาถึงบ้านแล้วเนาะ นี่ก็คือสิ่งที่เราได้มา พวกเนื้อสัตว์พวกหมูนั่นเราเข้าตู้แล้วแต่อันเนี้ยก็คือผัก แล้วก็กล้วย นะไม่รู้ว่าจะเอาห่อข้าวต้มหรือจะละทำอะไรให้ลูกกิน แต่ที่แน่เนี่ยพี่น้องผักถูกมากนะ สามอย่างยี่สิบแต่ที่ชอบก็คือฤดูกาลนี้พี่น้อง สะดงสะเดาเรานี่แหละเนาะโอเคค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟที่ว่าเข้ามารับชมเนาะ คลิปวิดีโอนี้ก็คือเป็นการออกนอกบ้านไปจับจ่ายตลาดเนาะ ไปซื้อกับคงกับข้าวโน่นนี่นั่นมาเก็บใส่ตู้ไว้ นะเป็นเกือบเกือบอาทิตย์แหละอืมอาจจะถึงอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะในที่ว่าเราซื้อนะ แต่เนื้อสัตว์นั่นคือใส่ตู้เรียบร้อยนะคะแต่ที่ชอบนี่พี่น้อง เมนูต่อไปที่จะจัดอะไรก็คือ แน่นอนแหละค่ะ ต้องมีแบบสะเดา <laughs> ของแซ่บอีกครั้งขอบคุณ thank you everyone for support แล้วก็เข้ามา ดูคลิปวิดีโอนี้ไม่มีอะไรมากมายค่ะขนมจีนนะ ของชอบทั้งนั้นให้ดูผักนะคะพี่น้องไม่มีอะไรมากมายขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย